ครับเอาละครับก็ต้องบอกว่าช่วงนี้สถานการณ์ราคาน้ำมันเนี่ยแพงนะครับขึ้นทุกวันทุกวันจริงๆครับน้องเศร้าหนุ่ย
ใช่ มันค่ะ
และหลายคนนะครับก็ต้องหาวิธีหรือว่าหาทางเลือกในการที่จะประหยัดน้ำมันลงนะครับ
อืม
แล้วมาซึ่งราคาน้ำมันแพงเนี่ยต้องบอกนะครับว่าชาวหาดใหญ่เองก็หันมาซื้อรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าซึ่งประหยัดว่าไล่เท่าตัวทีเดียวนะครับด้านผู้ประกอบการก็ปลื้มที่ว่ายอดขายเนี่ยพุ่งขึ้นครับ จากสถานการณ์น้ำมันทุกชนิดปรับราคาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้พี่น้องประชาชนผู้ใช้รถได้รับผลกระทบอย่างหนักหลายคนจึงหาวิธีการประหยัดค่าใช้จ่ายโดยหันไปหาทางเลือกอื่นไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานไฟฟ้านะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าตอบโจทย์มากเลยนะครับสำหรับสถานการณ์สำหรับสถานการณ์ช่วงนี้ครับเนื่องจากว่าประหยัดกว่าเดิมน้ำประหยัดกว่าเดิมน้ำมันเนี่ยหลายเท่าตัวเลยทีเดียวครับ
อืม อืม
ผู้สื่อข่าวก็ได้ลงพื้นที่ไปสำรวจร้านขายรถจักรยานยนต์ไฟฟ้านะครับย่านตัวเมืองหาดใหญ่พบว่ายอดขายรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยพุ่งขึ้นขายดีจนบางรุ่นเนี่ยมีสินค้าไม่พอขาย
อืม
อย่างร้านมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเดโก้หาดใหญ่ซึ่งถือว่าเป็นร้านขายรถยนต์รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าหลายรุ่นนะครับประชาชนให้ความสนใจเข้ามาเลือกซื้ออย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันที่ได้รับความนิยมมากที่สุดก็คือรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเดโก้
ค่ะ
มีให้เลือกสามรุ่นด้วยกันนะครับก็คือมอเตอร์ หนึ่งพัน วัตต์ สองพัน วัตต์ และก็ สามพัน วัตต์ราคาก็ไม่แพงเริ่มต้นเนี่ยที่ สามหมื่น บาทเท่านั้นประโยชน์เนี่ยใช้ซอยคุ้มค่าชาร์จไฟไม่เกินสามชั่วโมงขับได้ระยะทางสูงสุดหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรครับ
ด้านนางสาวซาเนียฮีเลพนักงานขายร้านมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเลโก้หาดใหญ่เนี่ยก็บอกค่ะว่าช่วงนี้เนี่ยประชาชนให้ความสนใจรถจักรยานยนต์ไฟฟ้ามากเป็นพิเศษนะคะเนื่องจากว่าประหยัดว่ารถที่ต้องเติมน้ำมันหลายเท่าตัวค่ะอย่างบางรุ่นเนี่ยค่ะชาร์จไฟบ้านเนี่ยเขาค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณห้าสิบบาทต่อเดือนนะคะแล้วก็มี
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ สนใจมากซึ่งตอนนี้บางรุ่นก็
อืม
ลูกค้าซึ่งเสิร์ฟไปประกอบอาชีพไรเดอร์ปรากฏว่าค่าไฟเนี่ยก็อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทต่อเดือนเท่านั้นค่ะ
ต้องรอสินค้าค่ะ แล้วก็ด้วยกับด้วยกับรถไฟฟ้าเราอะประหยัดทุกอย่างอะค่ะพี่แม้แต่ชาร์จไฟบ้าน บางรุ่นอะค่าไฟตกเดือนละห้าสิบบาท ภาษีก็ปีละห้าสิบบาทซึ่งมันต่างกับรถที่ใช้น้ำมันอยู่แล้วก็คือจะหลักๆจะเน้นความประหยัดอย่างเดียวใช่ ของของเราจะมีมอเตอร์ หนึ่งพัน วัตต์ สองพัน วัตต์ แล้วก็ สามพัน วัตต์ ซึ่ง หนึ่งพัน วัตต์จะเหมาะสำหรับนักศึกษา แล้วก็ใช้ขับขี่ทั่วไปเพราะว่าจะขับขี่บนท้องถนน ต่อครั้งที่ชาร์จไฟบ้าน ประมาณเจ็ดสิบกิโลได้สำหรับลูกค้าสำหรับลูกค้าที่ใช้แบบระยะทางไกลๆประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลก็จะก็จะเน้นใช้เป็น สามพัน วัตต์ เพราะว่าประหยัดค่ะพี่ลูกค้าลูกค้าหนูใช้ไป ขับแก๊ปค่ะเคสนี้เขาก็กลับมาบอกว่าค่าไฟมาแล้วนะมาแค่ร้อยกว่าบาทเองต่อเดือนก็ใช้ทุกวันชาร์จทุกวันเขาก็ทำงานด้วยวิ่งทุกวัน ประหยัดอะค่ะ
นางสาวกุญชยาแพทย์มูนีหนึ่งในลูกค้าที่เดินทางมาเลือกซื้อรถจักรยานยนต์ไฟฟ้านะคะที่ร้านมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเดโก้หาดใหญ่นะคะบอกค่ะว่าช่วงนี้เนี่ยราคาน้ำมันเนี่ยแพงก็เลยหันมาลองใช้รถไฟฟ้าดูบ้างค่ะนอกจากประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็ยังมีความคล่องตัวว้านะคะและก็ถือว่าตอบโจทย์มากในสถานการณ์แบบนี้อีกทั้งยังมีราคาที่ไม่แพงอีกด้วยค่ะนี่ต้องหันไปซื้อแล้วนะคะพนัน
มันครับ
จะได้ช่วยลดราคาน้ำมันด้วยนะคะลองฟังเสียงเลยค่ะ
เพราะว่า หนึ่งเลยคือน้ำมันแพงใช่ไหมแล้วอย่างที่สองก็คือพอไปรับลูกที่โรงเรียนนะคะจริงๆอยากได้เพราะว่ามันจอดสะดวกกว่าสะดวกกว่าเพราะว่ารถยนต์เอาจริงๆเวลาไปวนรับลูกอะสองสามรอบกว่าจะหาที่จอดได้ก็เลยแบบอยากได้มอเตอร์ไซค์อืมแต่ว่าพอมอเตอร์ไซค์ก็อยากได้ไฟฟ้าแล้วล่ะไม่อยากซื้อรถน้ำมันแล้ว <laughs> ไม่เอาเลยค่ะ อืมถ้าเทียบกันนะคะเหมือนถ้ารถยนต์เนี่ยสมมุติว่าตอนนี้น้ำมันหนึ่งพันบาทเนี่ยได้สามร้อยกิโลแต่ถ้าเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยสามร้อยกิโลเขาเติมอยู่เขาน่าจะใช้อยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบบาทอะค่ะประมาณนี้นะถ้าไปชาร์จข้างนอกนะคะประมาณสองร้อยห้าสิบบาทบัดว่ามันต่างกันมากสี่เท่าอะค่ะคนละเรื่องเลย
ก็ถือว่าตอบโจทย์เราในช่วงนี้
ตอบโจทย์แน่นอนสี่เท่านี้คือลดลงเยอะมากค่ะแล้วด้วยค่าค่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยก็ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์น้ำมันอีกนะคะคือแบบมันตอบโจทย์แล้วแหละลงทุนเริ่มต้นก็ถูกกว่าแล้ว
ค่ะ
สำหรับร้านมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเดโก้สาขาหาดใหญ่นะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนเพชรเกษมตำบลโค้งอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ค่ะ อืม
ติดกับศูนย์นิสสันโคหง มีขายรถไฟฟ้าหลายชนิดด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าสำหรับเด็ก
ค่ะ
จักรยานไฟฟ้ารถสามล้อไฟฟ้า แล้วก็มอเตอร์ไซค์สองล้อไฟฟ้านะครับ ก็มีให้เลือกหลากหลายรุ่นตอบโจทย์ทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่ สามารถอาสอบถามได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก เก้า หก สอง หนึ่ง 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 ครับ
นี่ถ้าหากว่าใครอยากจะลดค่าใช้จ่ายนะคะก็สามารถไปเปลี่ยนไปซื้อได้นะ
ครับ มันครับ
รถจักรยานยนต์ไฟฟ้านะคะนี่